สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพวกเราปลาดุกหนองคายสำหรับ EP นี้นะครับนี่ผมก็อยู่กันหน้าบ่อนะครับแล้วก็อยู่ที่ฟาร์มปลาดุกหนองคายวันนี้สิ่งที่ผมติดมาด้วยนะครับก็คือนี่ครับเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากฟาร์มปลาดุกหนองคายของเรานะครับซึ่งอันนี้ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนี่ใช้ชื่อว่า ปลาดุกหนองคายหรือปลาดุกหั่นแว่นนั่นเองนะครับอันนี้มีเลขจดแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับโดยใช้โรงแร่ของเราเองแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกประมาณ3ตัวนะครับที่ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ที่เราจะมาให้ดูกันไม่ใช่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนี้ หรือว่าเนื้อปลาดุกฟิเลนั่นเองนะครับถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับจะเห็นว่าเราเนี่ยใช้ปลาดุกฟิเลตัวนี้ไปทำเลียนแบบปลาไหลย่างนะครับหรือว่าปลาไหลย่างซีอิ๊วนั่นเองนะครับถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับซึ่งวันนี้ไอตัวนี้กำลังจะขออย.อยู่นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังจะ ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา อีกตัวหนึ่งแล้วก็ขออย.กำลังจะผ่านแล้วล่ะครับอยู่ในช่วงขั้นตอน จดแจ้งอยู่แล้วก็ให้มาตรวจสอบนี่ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี้ยมันจะเป็นปลาดุกฟิเลหมักอยู่ในซอสหรือว่าซีอิ๊วสำหรับย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปดูวิธีการทำกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้เลยนะครับเลียนแบบปลาไหลย่างเลยนะครับแล้วก็เอาไปหมักซอสสูตรพิเศษของฟาร์มปลาดุกหนองคายนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าได้ออกไปแล้วนะครับคุณสามารถที่จะเอาตัวนี้ไปเวฟแล้วก็ราดน้ำจิ้มแล้วกินได้เลยมันจะคล้ายปลาไหลย่างมากนะครับตัวนี้ วิธีการทำอย่างไรนั้นไปดูกันในคลิปเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงแร่แล้วนะครับในฟาร์มปลาดุกหนองคายนะครับแล้วคนที่จะมาแล่ให้เราก็คือน้องจ้านแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เอ้าชื่อ
แล้ว เอา ผมชื่อจันครับ นึกอีสานครับ
ไม่ <laughs> ตื่นเต้นนิดนึงไม่ค่อยได้ออกกล้องนะครับน้องจันของเรานี่เองเป็นคนแล่ปลาให้เรานะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะให้น้องจันนะครับแล่เป็นแบบฟิเลนะครับเพราะอันนี้ก็น้องจันนี่แหละเป็นคนแล่แล้วก็เดี๋ยวเราจะหมักในสูตรของฟาร์มปลาดุกหนองคายนะครับเพื่อเอาไปทดแทนปลาไหลย่างนะครับสูตรนี้เดี๋ยวดูว่าเหมือนหรือต่างกันยังไงไปดูกันเลยครับ ครับนี่เราก็เตรียมปลาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปลาดุกเวลาเราจะแล่นะครับนี่เราจะแล่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยออกมาเลย เดี๋ยวให้จัน สาธิตให้ดูเอาเลยครับเริ่มเลย2ฝั่ง1แพ็คจะมี2ชิ้นนะครับก็คือ1แพ็คต่อ1ตัวนั่นเองนะครับ อันนี้ที่เห็นมันขยับได้ก็คือกล้ามเนื้อมันยังจดจำการทำงานอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่งปลิดชีวิตมันเมื่อกี้เอง มันก็เนื้อก็ยังเต้นอยู่นี่คือสดๆให้เลยนะ เวลาเฉือนนะครับก็เขาจะเอียงมีดประมาณ 30-45 องศานะครับนะแล้วก็เฉือนไปเรื่อยๆติด เอาให้ติดก้างไปเรื่อยๆนะครับนะเลาะไปเรื่อยๆมันก็จะออกมาสวยนะครับอันนี้กล้ามเนื้อจะกระตุกนิดนึงปกติแล้วเนี่ยเราก่อนทำเนี่ยเราจะแช่ไอตัวอัดน้ำแข็งไว้นะครับปลามันจะน็อกมันจะไม่ดิ้นนะครับอันนี้เนื่องจากไม่ได้น็อกน้ำแข็งมันก็เลยอาจจะกล้ามเนื้อยังทำงานอยู่นะครับเพราะว่าเรา ฆ่าสดๆนะโอเคสวยงามนี่ครับก็จะประมาณนี้นี่ ติดก้างสวยงามครับอันนี้เรียกว่าผ่านนะครับนี่เนื้อแบบนี้เลย นี่เหลืองสวยเลยครับ ฝั่งต่อไป โอเคอันนี้เราได้แล้วนะครับซีกหนึ่ง หั่นเลยครับโอเค เราก็จะแต่งให้มันสวยงามนิดนึงนะครับ โอเค แต่ง นี่ คลีบ นี่อันนี้คือการแต่งนะครับ นี่ โอเคเราก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะครับหนึ่งซีก โอเค ซีกต่อไปครับ
ต่อไป ยังดิ้นอยู่
ปลายังไม่ <laughs> กล้ามเนื้อยังกระตุกอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนนี้เองจริงๆแล้วเนี่ยความแตกต่างระหว่างปลาดุกกับปลาไหลนะครับถ้าใครได้ดูคลิปที่เวลาเขาแล่ปลาไหลนะครับเขาจะแผ่ออกทั้งตัวเลยมันจะไม่มีครีบกลางนะครับแต่เนื่องจากปลาดุกเนี่ยมันมีครีบกลางเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งครึ่งเอาแบบนี้นะครับเนื้อปลาดุกจะมีความแน่น แล้วก็เหนียวกว่าของตัวปลาไหลเองนะครับแต่ว่าพอย่างออกมาแล้วการันตีว่ารสชาติไม่แตกต่างเลยครับ นี่ครับเราก็จะได้เนื้อปลาดุกประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหมักตามซอสที่เป็นสูตรของฟาร์มปลาดุกหนองคายเองนะครับหลังจากหมักแล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณ2อาทิตย์นะครับแล้วดูว่าเมื่อละลายน้ำแข็งออกมาแล้วเอามาทำเป็นปลาไหลย่างซอสเทริยากิจะได้หรือเปล่าไปดูกันครับใน EP ต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราก็ส่งท้ายกันด้วย ภาพ การแพ็คนะครับสุญญากาศนะซึ่งแพ็กเกจนี้นะครับเราจะส่งร้านอาหารอย่างเดียวนะครับไม่ได้ส่งออกนะครับจะเป็นส่งร้านอาหารอย่างเดียวเลย สำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องจันมากนะนี่อาจจะทุลักทุเลหน่อยเพราะว่าออกกล้องครั้งแรกนะครับมีความเขินอายมือสั่นเฉือนเนื้อผิดเฉือนเนื้อถูก <laughs> แต่ปกติก็เป็นมือแรกของเราแหละแต่มือสั่น <laughs> โอเคขอบคุณน้องจันมากครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ความรู้ดีๆก็มีอีกมากมายนะครับเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะครับปลาดุกหนองคายนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับปลาดุกหนองคาย Channel นะครับก็ไปดูความรู้ย้อนหลังได้นะครับมีความรู้ดีๆอีกมากมายนะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับปลาดุกหนองคายนะครับนี่สำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนสวัสดีครับ วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา